นี่ถ้าไม่นับพวกมีพลังพิเศษเนี่ยนักมวยปล้ำที่มีพลังขั้นเทพที่สุดณตอนนี้คงต้องเป็นเขาคนนี้จริงๆ โรมันเรนส์หัวหน้าเผ่าแห่งอาณาจักรสแมกดาวน์ นับตั้งแต่เขากลับมาในช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่แล้วเพียงไม่นานเขาก็สามารถกลับมาคว้าแชมป์ยูนิเวอร์แซลได้อีกครั้งหลังจากนั้นหัวหน้าเผ่าโรมันเรนส์ก็ป้องกันแชมป์ได้ตลอดและก็ไม่เคยแพ้ใครอีกเลยนับว่าณตอนนี้คงไม่มีใครจะแข็งแกร่งไปมากกว่าเขาคนนี้แล้วจริงๆเขาเก่ง เขาเทพ เขา overpower จริงๆ ต้องบอกว่าความจริงแล้วหัวหน้าเผ่าคนนี้เทพมาตั้งแต่เนิ่นนานแล้วต้องเรียกว่าเทพมากกว่าปัจจุบันซะอีกวันนี้สถานีมวยปล้ำจะพาย้อนดูวีรกรรมความเทพของหัวหน้าเผ่ากันหน่อยว่ามีวีรกรรมไหนบ้าง จานดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน ห้า ความเทพของโรมันเรนส์ อันดับห้า เรสเหินเวหา กลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมปี สองพันสิบแปด ช่วงนั้นมหาเทพโรมันเรนส์กำลังเปิดศึกกับสิงห์คะนองนาบ๊อบบี้แลชลีย์และเตรียมจะ fight กันในศึก Extreme Rules มหาเทพห้าวเดินออกมาหน้าเวทีประกาศศักดาท้าทายถึงสิงห์คะนองนา สิงห์คะนองนาออกมาบัดเดี๋ยวนี้ ว่าแล้วบ๊อบบี้แลชลีย์ก็ออกมาทั้งสองกำลังจะเข้าปะทะกันแต่ปรากฏว่าเคิร์ตแองเกิลผู้จัดการทั่วไปในเวลานั้นได้ออกมาขัดจังหวะซะก่อน ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มเดี๋ยวก็จะได้เจอกันอยู่แล้วแต่สองคนนั้นไม่ฟังเคิร์ตเลยก็ตีกันเฉยเลยเคิร์ตก็เลยให้นักมวยปล้ำที่อยู่หลังฉากให้เข้ามาช่วยกันห้ามหน่อยมาเป็นสิบสิบคนเลยอะแต่มาเยอะก็ห้ามกันไม่อยู่สิงห์คะนองนั้นได้แหวกวงล้อมของพวกนักมวยปล้ำทั้งหลายเพื่อมาอัดโรมันเรนส์ไอ้ฝั่งคนห้ามก็ห้ามกันเต็มที่แต่ทว่าไอ้พลังสองคนนี้มันเกินคนจริงๆห้ามกันแทบไม่ไหวจังหวะที่เหล่านักมวยปล้ำมัวแต่ห้ามบ๊อบบี้แลชลีย์ทางด้านของโรมันเรนส์ โดนเปิดก่อนแบบนี้มันยอมไม่ได้ ว่าแล้วก็เสริมแรงกระโดดลงมาข้ามเชือกลงมาอัดทั้งบ๊อบบี้แลชลีย์ทั้งนักมวยปล้ำนับสิบคนที่มาห้าม มาแค่นี้จะหยุดฉันได้อย่างนั้นเหรอ อันดับสี่ เรนส์เกียร์อา ช็อตเทพนี้เกิดขึ้นในแมตช์ที่โรมันเรนส์ปะทะกับบรอนสโตแมนในกติกา Ambulance Match ในศึก Great Balls of Fire ในปี สองพันสิบเจ็ด กติกาแมตช์นี้ง่ายๆเลยเริ่มแมตช์นั้นจะมีรถพยาบาลออกมามาจอดรอผู้ป่วยฉุกเฉินอยู่ตรงทางเดินใครที่โดนอัดจนน่วมและโดนลากโดนโยนเข้าไปในท้ายรถปิดประตูรถได้ผู้นั้นก็เตรียมฉลองชัยชนะได้เลย แมตช์นั้นทั้งโรมันเรนส์และบรอนสโตแมนก็พังข้าวของกันเละเทะไปหมดโรมันเรนส์เห็นจังหวะที่บรอนกำลังคลั่งอยู่เจ้าตัวก็จะพุ่งชนเข้าไปในรถเลยแต่บรอนนั้นไหวตัวทันเลยหลบได้พี่เลนเลยพุ่งว่าวเลยจังหวะนั้นบรอนเห็นแบบนี้ก็เลยปิดประตูซะ มีแค่นี้เองเหรอวะ มหาเทพอะไรของมันวะ เทพกระจอกชัดๆ เมื่อเป็นแบบนั้นกรรมการก็เลยประกาศให้บรอนสโตแมนชนะไป แต่โบราณว่าสงครามยังไม่จบ อย่าพึ่งนับศพทหาร ขณะที่บรอนกำลังดีใจอยู่นั้น พี่เลนก็เปิดประตูออกมา แล้วก็พุ่งออกมาจากรถอย่างรวดเร็ว spear ใส่บรอนไปเต็มๆว่าแล้วก็สวมบทบาทบุรุษพยาบาลหรือยมบาลไม่แน่ใจ หามบรอนยัดเข้าไปในท้ายรถ แล้วก็ขับรถเองซะเลย พี่แกขับไปที่ลานจอดรถพอถึงพี่เลนเข้าเกียร์อาถอยหลังเต็ม max แล้วท้ายรถก็ไปพุ่งอัดกับรถอีกคัน จังหวะนั้นบรอนเละ อันดับสามโกงแบบนี้ขอเปิดโหมดไซยา ว่ากันจริงๆโรมันเรนส์กับวินส์แม็กแมนก็ไม่ค่อยจะถูกกันสักเท่าไหร่ มันก็มีหลายต่อหลายครั้งที่ตาวิสเนี่ยโดนพี่เลนอัด แต่เราจะพูดถึงเหตุการณ์นี้ ย้อนกลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี สองพันสิบห้า พี่เลนส์ปะทะนาเช ในแมตช์ชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ต้องบอกว่านาเชในตอนนั้นก็เป็นเจ้าของแชมป์เส้นนี้อยู่ แมตช์นั้นก็มีตาวิสมายืนอยู่ข้างเวที มาคอยเชียร์เชมัสเต็มที่ แถมยังดึงขากรรมการไม่ให้นาเชโดนจับกดนับสามอีกต่างหากตาวิสนี่มันโกงเห็นเห็นโกงแบบนี้ว่าแย่แล้ว ยังมีรูเซฟกับอาเซียเดริโอเข้ามาช่วยโกงอีก สถานการณ์เริ่มไม่ดี โรมันเรนส์แพ้เห็นเห็น เมื่อเห็นแบบนี้โรมันเรนส์จึงขอเปิดโหมดซุปเปอร์ไซยาไว้แล้วก็ทำการเร่งพลัง แล้วก็เล่นงานทุกคนที่ขวางหน้า ทุกคนที่ขวางหน้านั้นกระจัดกระจายไปทั่ว ตาวิสที่มัวแต่ขี้โม้อยู่ คุยกรรมการอยู่ก็ไม่ได้มองพี่เลสเลย พี่เลสเห็นแบบนี้ก็เลยเข้าทางเลย วิ่งไปเด้งเชือกมาใส่ซูเปอร์แมนพันช์ต่อยเจ้านายไปเต็มๆนอนหลับสบายอยู่ตรงขอบเวทีเลยตาวิส ด้านนาเชเห็นพี่เลนเผลอก็ใช้ Brogue Kick เข้าไปเต็มๆหน้าของพี่เลส จับกดแต่พี่เลนก็ยกไหล่ได้ทัน นาเชเห็นแบบนี้จะใส่ Brogue Kick ไปอีกดอก ไอ้ฉันน่ะไม่เชื่อหรอกซุปเปอร์ไซยงไซยาอะไรกัน เดี๋ยวเจอลูกถีบกับไอ้ฉันมันก็จบแล้ว มาเลยมา นาเชกำลังจะถีบ แต่เจอพี่เลนสวนด้วย spear ไปดอกเดียว แพ้เลย สรุปว่าพี่เลนได้กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ไป อันดับสอง เสริมความแกร่งโดยผู้จัดการตัวโหด อีกหนึ่งเรื่องช็อกของพี่เลนคือการพลิกบทบาทจากพระเอกที่แสนดีมานานปี ย้อนกลับไปในช่วงที่พี่เลนเพิ่งกลับมาใหม่ๆในช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว เหตุการณ์นี้อยู่ในศึก SmackDown ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ มหาเทพโรมันเรนส์เริ่มทำตัวแปลกๆ แน่นอนว่าใครๆก็รู้ว่าพี่แกจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวร้ายแน่ๆ แต่ยังไม่พอแค่นั้น ก่อนจะถึงศึกใหญ่ Payback อดัมเพียสได้เข้ามาคุยเรื่องสัญญาการชิงแชมป์ยูนิเวอร์แซลในห้องแต่งตัวของพี่เลนส์คุยไปคุยมาโรมันเรนส์นั้นได้พูดประโยคหนึ่งที่แฟนๆต่างคุ้นเคยเป็นอย่างดี นี่ไม่ใช่การทำนาย นี่คือการ spoil ซึ่งประโยคนี้คือคำฮิตติดปากของพอลเฮแมน พอกล้องค่อยๆถ่ายไปข้างๆ ก็เห็นว่าพอลเฮแมนได้นั่งอยู่ที่นั่นด้วย และนับว่าเป็นการเปิดตัวผู้จัดการของเรสที่หลายคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเป็นพอลเฮแมนเจ้าของฉายาพอลสุภชัยเฮแมน ดูยังไงก็ไม่น่าเชื่อจริงๆ ว่าพอลเฮแมนกับโรมันเรสนั้นจะเป็นพวกเดียวกัน และพอหลังจากได้ผู้จัดการอย่างพอลสุภชัยเฮแมน โรมันเรสก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ เก่งจนเลยคำว่าเทพไปแล้ว เก่งจนต้องสถาปนาตัวเองให้เป็นหัวหน้าเผ่าที่ครองอาณาจักรสแมกดาวน์อยู่ในปัจจุบัน อันดับหนึ่ง ประกาศสละแชมป์ ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นช็อตเทพโชว์ลีลาอะไรเทพๆทั้งนั้น แต่ความเทพก็คือจิตใจของพี่แกนี่แหละ กลับไปในศึกรอเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันสิบแปด สิ่งที่หลายๆคนคิดคงไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่านักมวยปล้ำคนหนึ่งที่โลดแล่นในระดับสูงของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อย่างโรมันเรส ซึ่งวันดีคืนดีเขาได้ออกมาพร้อมกับแชมป์ที่ถืออยู่ และได้บอกกับแฟนๆว่าเขาใช้เวลามาหลายปีที่ต้องต่อสู้กับโรคลูคีเมีย และเขาเริ่มรู้สึกว่ามันรุนแรงจนต้องพักรักษาตัว โรมันเรสออกมาบอกแฟนๆว่าเขาขอสละแชมป์ทันที และต้องพักการปล้ำไปแบบไม่มีกำหนด แน่นอนว่าทุกคนช็อกไปตามๆกัน แต่ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้โรมันเรส บางคนถึงกับเสียน้ำตาออกมา แม้ว่าตัวจะต้องพบเจอกับโรคร้าย แต่สีหน้าของโรมันเรสก็ไม่ได้ย่อท้อหรือวิตกกังวลอะไรเลย เขาทำตัวเหมือนปกติทุกอย่าง พี่เรสได้ไปยืนรวมตัวกับเพื่อนๆเดอะชิลที่ทางเดิน ก่อนที่จะอำลาสังเวียนไปนานหลายเดือน เพื่อไปรักษาตัว เวลาผ่านไปหลายเดือน โรมันเรสก็กลับมาอีกครั้ง กลับมาสู่การเป็นแชมป์เส้นใหญ่ของสมาคมได้อีกครั้ง และก็ยังครองตำแหน่งแชมป์ผู้ไร้พ่ายจวบจนถึงปัจจุบันนี้ และนี่ก็คือ ห้า เหตุการณ์เทพๆของโรมันเรนส์ ชายที่เป็นหนึ่งในเสาหลักของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แน่นอนว่าหลายคนอาจชอบและไม่ชอบเขา แต่การที่เขาอยู่ในบทบาทของหัวหน้าเผ่าผู้ครองศึกสแมกดาวน์ ณ ตอนนี้เป็นบทบาทที่ลงตัวและเข้ากับเขามากๆเลย อีกทั้งยังทำให้ศึกสแมกดาวน์ในตอนนี้มีสีสันมากๆ มาดูกันว่าโรมันเรนส์จะเทพได้อีกนานแค่ไหน จะมีช็อตเทพๆอีกครั้งหรือเปล่า ก็ต้องติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำ เพื่อที่จะไม่พลาดจัดอันดับตอนใหม่ๆของเรา และก็คลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับมวยปล้ำ แต่สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย